อภิมกันไอ้อภิมรัยไอ้อภิมรัยเออสาวสันเพื่อนหนุโร้คือได้เพื่อนได้ความสนุกได้ความรู้ว่ะาวกลุ่มนี้กลุ่มนี้